ก็อย่างแรกเลยครับก็ขอขอบคุณทางไทยฮอนด้าแล้วก็ขอขอบคุณทางโครงการ Race to the Dream มากครับที่คอยสนับสนุนผมมามาอย่างตลอดแล้วก็ ครั้งนี้ก็ได้ ได้ออกดอกออกผลแล้วก็ <laughs> ผมก็พยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ รู้สึกดีใจมากครับที่สามารถคว้าในตำแหน่งที่หนึ่งที่สนามที่อินโดนีเซียแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับในรายการ MotoGP ในรุ่น โมโต ทู ที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้แล้วก็ อยากให้แฟนๆชาวไทยทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจเชียร์ผมอย่างตลอดแล้วก็จะพยายามสู้แล้วก็สู้เต็มที่ครับ
เป้าหมายในปีนี้หลังจากสนามนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ อีกสิบกว่าสนามที่เหลือเนี่ยวางไว้ยังไงบ้างครับ
ในสนามที่เหลืออีกสิบเก้าสนามผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าผมอยากจะมีแต้มทุกสนามแล้วก็จะพยายามคว้าโพเดียมให้ได้หลายๆสนามครับ
เห็นว่าในระหว่างการแข่งขันเนี่ยได้รับบาดเจ็บเนี่ยตอนนั้นrawinมีวิธีการอย่างไรครับ
ในการแข่งขันที่กาตาร์กลางปีในช่วง qualify ครับเรา เราได้มีอาการสะบัดแล้วรถล้มครับแล้วก็มีอาการนิ้วหักในวันเสาร์ครับแล้วก็ได้บินทำการบินไปที่บาร์เซโลนาคืนนั้นเลยครับเพื่อไปทำการผ่าตัด แล้วก็ในอาทิตย์ต่อไปเราก็จะมีการแข่งขันที่อินโดนีเซียกลางปีเราก็พอหลังจากการผ่าตัดเสร็จก็ได้ทำการ บินกลับมาที่อินโดนีเซียครับแล้วก็ เราก็มาได้ลองขี่พยายามหาจุดเจ็บของตัวเองที่น้อยให้น้อยที่สุดครับแล้วก็ สามารถทำการแข่งขันต่อได้ครับที่อินโดนีเซีย
แล้วหลังจากรายการนี้จะอาการที่นิ้วจะดีขึ้นพร้อมสำหรับรายการต่อไปไหมครับ
ก็อีกประมาณสามวันก็น่าจะได้ตัดไหมแล้วครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องคุยกับทางหมออีกทีครับว่าตอนนี้ทางนิ้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ สามารถ ขี่ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังประมาณนี้ครับ
อีกสิบเก้าสนามที่บอกเนี่ยครับสนามไหนที่คิดว่าก้อง ชอบที่สุดถนัดที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า มีมีเอ่อมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์มากที่สุด
ถ้ามากที่สุดเลยก็น่าจะเป็นสนามช้างบุรีรัมย์ครับแล้วก็สนามรองลงมาก็จะเป็นออสเตรียที่เรดบูลลิงครับ ที่มั่นใจมากๆเลยครับ
ก้องคะอาเจนเคยได้ top สิบ มาแล้ว week หน้ามั่นใจแค่ไหนคะ
ในสุดสัปดาห์ต่อไปที่จะไปที่อาร์เจนตินาก็ ผมก็รู้สึกค่อนข้างที่จะมั่นใจมากเหมือนกันครับเพราะหลังจากสนามที่ อินโดนีเซียเราได้สามารถคว้าชัยชนะแล้วแล้วก็ ตอนนี้รถก็ ค่อนข้างพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทางทีมก็ค่อนข้างที่จะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันผมก็จะพยายามสู้แล้วก็ ทำให้เต็มที่ครับ
สนามหน้ากดดันตัวเองไหม
สนามต่อไปกดดันตัวเองไหมไม่ครับก็ ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยกดดันเหมือนช่วงปีแรกๆแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับค่อนข้างที่จะดีขึ้นครับแล้วก็ทางทีมก็ค่อนข้าง perfect ขึ้นครับ
อ่า เดี๋ยวผมขอ อีกนิดนึงขออยากรู้ว่าในเรื่องของการจะ up จาก โมโต ทู ขึ้นไปเป็น โมโต จี พีครับ
MotoGP
ต้องผ่านยังไงบ้าง ต้องคว้าได้กี่คะแนนใน โมโต ทู หรืออะไรอย่างนี้ ช่วยลองเล่าให้หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ไม่
อันนี้ก็ผมขอเขาตอบแทนทางคุณสมเกียรติเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วคืออยู่ที่ทางทีมที่จะตัดสินใจว่าความพร้อมนะครับ ว่าความที่สมเกียรติจะก้าวไกลขนาดไหน แต่ตอนนี้ผมคิดว่าแรกๆนะครับ ด้วยความจัดใจจริงตอนที่อยู่ อินโดนีเซีย ผมคิดว่าสมเกียรติเนี่ยฮะจะต้องถูกพวกนี้ดันไปแล้วก็ลงมาอยู่ที่เจ็ดที่แปดนึกไม่ถึงนะครับว่าสมเกียรติจะกระโดดก้าวไกลไปเป็นที่หนึ่งเลย อันนี้เป็นความ คาดหวังที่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 ไม่ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็นี่ก็ก็อยู่ที่ทางทีมเขาจะตัดสินใจว่าคุณสมเกียรติเขาจะพร้อมขึ้นไป MotoGP ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็รอวันวันนั้นดูอยู่ครับผม
สำหรับตัวสมเกียรติเองครับ คิดว่าเราจะใช้ระยะเวลาอีกกี่ปีครับ ที่จะสามารถก้าวขึ้นไปถึงระดับ โมโต จี พี ได้ครับ
ถ้าถ้าเป็นไปได้จริงๆอยากขึ้นไปในปีหน้านี้เลยครับ
ปีหน้าก็ได้แล้ว ปีหน้า
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วปีหน้าเนี่ยปีปีหน้าผมเชื่อว่าสมเกียรติถ้าถ้าเพรสอย่างนี้นะครับผมว่าปีหน้านี้ได้แน่นอนเลยครับ
ผมพร้อมมากเลยครับ <laughs>
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้สมเกียรติได้ขึ้นมายืนตำแหน่งนี้ในวันนี้ได้ครับ
ผมว่าเป็นเป็นเหมือนกับว่าความ perfect ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทีมที่เซ็ตรถค่อนข้างที่จะ perfect ขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าทางทีมเริ่มเข้าเข้ากับนักแข่งค่อนข้างที่จะมากขึ้น แล้วก็สามารถ คุยในรายละเอียดที่แบบเล็กๆน้อยๆที่เรายังมีปัญหาอยู่ เราก็พยายามแก้แล้วก็รู้สึกค่อนข้างที่จะ perfect ขึ้นครับ เลยทำให้ วันนี้เกิดขึ้นครับ
พูดถึงสนามที่อินโดหน่อยครับมันคือสนามใหม่ด้วยที่เราได้ลงแข่งขันในปีนี้เป็นปีแรก อันนี้พูดถึงลายนี้ ลาย
สำสำหรับผมตอนวันพฤหัสก็มีได้ไปเดินดูสนามแล้วตอนแรกผมผมเป็นคนชอบชอบสนามความเร็วแล้วแล้วพอลงไปดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสนามนี้ค่อนข้างง่ายนะเราดูแล้วค่อนข้างที่จะโอเคแต่พอเราได้ลงไปขี่จริงๆแล้วเป็นสนามที่ค่อนข้างยากครับเพราะว่าในเวลาในแต่ละรอบอะเราจะทำให้มัน perfect แล้วก็ทำเวลาให้ consistent ในแต่ละในแต่ละรอบอย่างเงี้ยครับจะค่อนข้างยากเพราะว่าพอเรามี เหมือนกับว่าเราสไลด์แค่นิดๆหน่อยๆในบางโค้งเงี้ยครับทำให้เวลาเหมือนกับ ต่างออกไปค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะขี่ให้ consistent มากที่สุดใน ในใน week ที่อินโดนีเซียครับเราก็สามารถคว้าชัยชนะมาฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยได้ครับ
คือ MotoGP ในภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้จากที่ทุกท่านเห็นเราน่าจะเข้าใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็การพัฒนาเด็กยังคงเหมือนเดิมค่ะ เราคงยึดมั่นที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ Honda Academy นะคะ ซึ่งในยุคก่อนก็คือ Honda Racing School เหมือนกันเลย แล้วก็กระเถิบขึ้นมาเป็น Thailand Talent นะคะ แล้วก็ก้าวไปสู่ระดับ Asia Talent ไปถึงระดับของ ซี อี วี โมโต ทรี เหมือนตอนนี้ที่เรามีก้องทัชกร อยู่ใน ซี อี วี อยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงระดับของ โมโต ทู โมโต จี พี เส้นทางยังคงเหมือนเดิมค่ะ เราคงยึดมั่นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะคะ
เอ๊ะไม่มีผลนะ
อ่าผมว่า ไม่มีไม่ไม่ไม่มีผล
ไม่มีผล
ทิ้งอยู่สามวิ
ครับ
อ่า
คือทิ้งทิ้งถึงสามวิเนี่ยคิด
ครับ
ที่สามวิ
เพราะ
ว่ายังไงก็ได้
เพราะว่าเจ้ากล้องนำตลอดเลยครับจะแข่งสักยี่สิบห้ารอบหรือสามสิบรอบผมคิดว่ากล้องก็ยังนำอยู่ตลอดเลย
ครับเพราะว่าน้ำมันที่ที่เราเติมไปครับเราเราแรกเราก็กะไว้แข่งเต็มครับก็คือยี่สิบห้ารอบแต่พอเราเข้าไปในใน grid start เนี่ยครับผมก็เพิ่งรู้ใน grid start เหมือนกันว่าแข่งสิบหกรอบแล้วก็คือทีมงานอะเหมือนกับเขาได้เตรียมยางอะไปเปลี่ยนพร้อมอยู่แล้วว่าอันนี้ไงมันเหลือมันเหลือสิบหกรอบนะเดี๋ยวเราลองใช้ยางนี้ไหมมันน่าจะอยู่ได้ถึงสิบหกรอบพอดีอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ในขณะที่บิดคันเร่งอยู่
คือในตอนนั้นก็พยายามพยายามมีมีมีสมาธิอยู่ตลอดครับแล้วก็จะพยายามเบรกในจุดที่เราซ้อมพยายามทำในจุดเร่งที่ที่เราเร่งอยู่ตลอดแล้วก็
พิจารณาอย่างเดียว
ทำเวลาต่อรอบให้ให้ constant มากที่สุดครับ จนจบการแข่งขัน
ฝากแฟนๆติดตามทางถ่ายทอดสด
ก็ฝาก พี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับก็ฝากติดตามทาง ทาง ถ่ายทอดสดทุกๆช่องด้วยนะครับก็ อยากให้ แฟนๆชาวไทยทุกคนคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมผมก็จะพยายามสู้แล้วก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้เต็มที่มากที่สุดครับขอบคุณมากๆครับ